สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสโรชาพันธ์สและหมัน กิจกรรมสื่อดีมีคุณค่าพัฒนาการเรียนรู้ระดับปฐมวัย โรงเรียนวัดธรรมโคตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ค่ะ สื่อตู้หมุนพาเพลินกับพยัญชนะไทยมหาสนุก เป็นสื่อส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการเล่น วัสดุที่นำมาใช้ในการผลิตสื่อเป็นวัสดุที่หาง่าย เช่น ท่อแป๊บ PVC กล่องขนม หรือแผงไข่ค่ะ ส่วนใหญ่ล้วนเป็นวัสดุเหลือใช้ ในการผลิตสื่อครั้งนี้ คุณครูให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการผลิตสื่อ ไม่ว่าจะเป็นการติดพยัญชนะ รูปพยัญชนะ และการเรียงลำดับในการจัดทำสื่อค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนอ่านและจดจำพยัญชนะไทยได้ โดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษา ตู้หมุนพาเพลินกับพยัญชนะไทยมหาสนุก ค่ะ ต่อไปก็เป็นการจัดกิจกรรมตู้หมุนพาเพลินกับพยัญชนะไทยมหาสนุก เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม เด็กๆเห็นไหมคะวันนี้ครูมามีอะไรมาให้เด็กๆเล่น อันนี้เรียกว่าอะไรคะ ที่หมุนไข่อ่ะกิจกรรมเกมของครูมาก็คือชื่อว่าตู้หมุนหรรษาพาเพลินอันนี้ตู้หมุนเคยเห็นไหมที่หมุนตรงนี้ เคยเห็นที่ไหนคะ ที่เขาทำไก่นะบอกอันนี้คืออะไรเอ่ย แผงไข่เป็นแผงพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกแต่อันนี้ครูมาก็จะมีรูปเป็นรูปพยัญชนะไทย เป็นรูปที่เกี่ยวข้องกับกอไก่ถึงฮอนกฮูกใช่ไหมคะแต่พยัญชนะของครูมาอยู่ในนี้ วิธีการเล่นก็คือหมุนตู้หมุนนี้หมุนยังไงเราก็หมุนเลยหมุนยังไงก็ได้หมุนให้มันลงมา ลงมาแล้วหนึ่งลูกอันนี้เป็นรูปตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรคะ รอเรือเดี๋ยวครูมาจะลองให้เจเจเนี่ยเอารอเรือเนี่ยมาหาดูซิว่ารูปเรืออยู่ตรงไหนรอเรือกับพอสำเภาเราต้องจำให้ดีนะมันคือรูปอะไรเจเจลองเอาไปดูซิเดี๋ยวจะให้ลองมาหมุนเจเจลองดูว่าไหนรอเรือรอเรืออยู่ไหนเออ ไหน โอเคเจเจเก่งมากเลยตบมือให้เจเจหน่อย ต่อไป เอานิวมาเลยเอานิวมาหมุนเลย มาเลย จับตรงนี้มาจับตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันคว่ำ หมุนเลยลงแล้ว เอานิวไปหยิบเลยเอานิวก่อนช่วยเพื่อนดูก่อนตัวอะไรคะงองูเอานิวไปดูไหมงูอยู่ไหนนะไหนงูไหนงูไหนงูหาก่อนเลย ตบมือให้เอานิวหน่อย มาน้องมินนี่มาเลยน้องมินนี่มา จับหมุนเลยจับเลยจับแล้วก็หมุนไหนก็ได้หมุนเลย ลงมาแล้วของมินนี่ลงแล้วตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรคะ ของมินนี่มาหาเลยแล้วของมินนี่อยู่ตรงไหนนะตัวไหนนะ ตบมือให้มินนี่หน่อยเอามามา ไปมาหมุนเลย ค่ะโอเคเดี๋ยวตามคิวเลยตามคิวเลยหมุนเลยหมุนหมุน ของน้องตัวอะไรเอ่ย ไหนดูดิสิ เจ้าปอปลาหางยาวนี่ตัวอะไร บอใบไม้ไปดูสิครับปั้นบอใบไม้ของปั้นปั้นอยู่ตรงไหน ปั้นตั้งเล็งไว้ได้เลยเนี่ยโอเคเก่งมากตบมือให้ปั้นหน่อยมา
หลังจากที่เด็กๆได้เล่นเกมตู้หมุนพาเพลินกับพยัญชนะไทยมหาสนุก เด็กๆมีความสุขสนุกสนานได้ลงมือผ่านการเล่น ได้เรียนรู้หมุนตู้หมุนไข่ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆไม่เคยเล่นมาก่อนเด็กๆมีความสุขและสนุกสนานมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านขอขอบคุณค่ะ